เข้าติดติดนี่ก็
ตามจนเจอ
เจ็ดงวดได้ครับผมเจ็ดแปดงวดได้ครับ ติดติดกันเลย
ติดติดกันเลยนะครับผม
ครับผมถ้ากลับว่าได้ลงช่องเนาะ
อืม
สามตัวนี่สามงวดครับผมสามงวดติดเลยครับ
โอ
โอ้
ครับ
เคยได้ยินชื่อมานะครับวันนี้ได้เจอตัวตัวเป็นๆแล้วนะครับครั้งแรกเนาะเซียนรุตนะฮะ
เออ เรียนรู้
ครับผม
เซียนรุต
สูตรแม่น
เซียนรุตกลางดงเอามาถึงก็คำนวณเลยเนาะ
เลขสูตร
ชัด
ครับผม
บ่ค่ะ
ไปอยู่ใส่
แม่นครับผมเลขสูตรครับผม
อืม
ในสูตรคำนวณนะครับผมมีเซียนรุตคำนวณให้เห็นเลย
วันนี้คำนวณสดๆเนาะค่ะเนาะ
เซียนรุตนี่เข้ามากี่งวดแล้วครับผมในช่องเพิ่งได้ทำเป็นครั้งแรกเนาะ
ครับผม
อ่า ถ้าเข้ามานี่ก็อ่าสี่สี่งวดได้ครับผม
โอ้
สามสี่งวดสามสี่งวดได้ครับผมสี่งวดได้
สามสี่งวดได้
อืมค่ะ
ครับสี่งวดเลย
เป็นสูตรของเฮาเองเลยบ่ค่ะ
คือติดติดกัน
แม่นครับผม เป็นสูตรเองครับผม
อืมสถิติเก่านี่คือกี่งวดครับผม
ถือเข้าถูกติดติดกันเลยนะครับ
อ่าได้ยินชื่อมานานแล้วนะฮะ
เข้าติดติดนี่ก็
ตามจนเจอ
เจ็ดงวดได้ครับผมเจ็ดแปดงวดได้ครับ ติดติดกันเลย
ติดติดกันเลยนะครับผม
ครับผมถ้ากลับว่าได้ลงช่องเนาะ
บ่ได้ลงเพราะว่า
อืม
ครับผม
อยู่ไกลกันเด้อค่ะ
ครับก็บอกให้บ้านเฮานั่นล่ะ
ก็เลยบ่ได้ลงเนาะค่ะ
ได้โชคได้ได้โชคได้ลาภ
บ่บอกแต่ไทบ้าน
ครับไทบ้านก็มาถามเรื่อยอยู่ครับผม
เจ็ดแปดงวดติด
ครับ
ค่ะเอา
เจ็ดแปดงวดติดเลยนะครับผมสำหรับเซียนรุต
ครับผม
ก็ลงเบอร์โทรไว้ให้เขาโทรถามนำแหน่เด้อค่ะ
ครับผม
เพราะว่าอยู่ไกลก็เป็นสูตรเต็มแม่นบ่ค่ะมื้อนี้
แม่นครับผมเคยสิลงสูตรเต็มให้
แล้วค่อยสิคัดแม่นบ่
ครับผมจังจังคัดเอาเนาะ
อ่าคำนวณแบบสดๆเอาให้เพิ่นได้คำนวณก่อนเนาะค่ะบัดนี้
อ่าจังจังเฮ็ดตัวเต็มให้ เพราะงวดก่อนนี่ก็ได้เนาะงวดไอ้งวดงวดไอ้งวดที่ละไอ้งวดก่อนนั่นก็ได้ศูนย์ได้ศูนย์แล้วมาได้เก้า
ค่ะ
ประมาณเข้าได้ศูนย์มาได้
ที่ว่าถูกสามตัวนี่สามงวดติดนี่ใช่ไหมครับผม
สามตัวนี่สามงวดครับผมสามงวดติดเลยครับ
โอ
โอ้
ครับ
้
เคยได้ยินชื่อมานะครับวันนี้ได้เจอตัวตัวเป็นๆแล้วนะครับผม
เออ อืมอยากได้แด้สูตรสามตัวเฮ็ดให้นำในเด้อค่ะ
อ่า ที่มาสามตัวสามงวดติดนะครับสำหรับเซียนรุตนะครับ
มื้อ มื้อนี้ให้เฮ็ดใจเย็นๆโลด
งวดงวดว่านั้น
เนาะ
งวดว่านั้นล่างกับเขาบน
อืม
วางกับโอ
กับเขา งวดว่านั้น้เขาสามตัว
อืม
ค่ะ
อ่าล่างกับเขาอีก
อืม
ครับผม
งวดงวดเมื่อกี้แตกสามตัวเหรอครับ
แม่นครับผมตรงๆเลยศูนย์เก้าเจ็ด
โอ้ค่ะ
แต่งวดงวดงวดอ่อยงวดออกอ่าไอ้เก้าศูนย์นั่นได้เก้าศูนย์เก้า
อืม
อ๋อ
โอ้มันออกเก้าเก้าศูนย์
มันเป็น
ครับแต่มันออกเก้าเก้าศูนย์
ครับมัน แต่มันออกเป็นตัวโต๊ดนะครับผม
โอ้
ครับผม
ของแท้ตัวนี้อ๋อให้เซียนคำนวณก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับ
ก็จะมีตัวอ่าตัวตัวเด่นให้เนาะเม็ดไอ้บนเม็ดล่างเม็ดเนาะครับผม บนเม็ดล่างเม็ดไปเลยแล้วก็ถ้ามี อาจารย์ใดที่อ่าเด็ดเด็ด บนเม็ดนึงมาจับใส่กันก็ได้หรือล่างเม็ดนึงมาจับใส่กันก็ได้ครับ
อื ม
อืม
ผม ก็จะได้แข็งๆครับผมจะได้แข็งๆแม่นครับผม
ได้แข็งๆเลย
มีบนล่างให้ด้วย
บ่เฮาเฮาก็สิประหยัดงบเฮาลงอีก
ค่ะ
อันนี้คือชุดเต็มใช่ไหมครับเซียนครับ
แม่นครับผม โอเคครับผมชุดชุดเต็มได้แล้ว ของงวดนี้เนาะสิบหกธันวาครับผม
ส่วนมากเป็นชุดสองตัวหรือสามตัวครับ
อ่า สามตัวสองตัวครับผมบนล่างเลยครับผมสามตัวสองตัวบนล่างเลย
โอ้ ครับ
ว่างว่างไว้หมองนี้ได้ปะ
ครับผม
อืม
เป็นชุดเต็ม
ครับ
วันนี้ใส่หลักร้อยมาให้เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยว แม่นครับผม
อ้าวอันสามตัวบ่ค่ะนี่ชุดสามตัว
ครับ แม่นสามสามตัว
อืม
หลักร้อยนี่กะยังยังบ่ทันได้หลุดเด้
อืม
หลักร้อยนี่ยังบ่ทันได้หลุด
อืม
อืมครับ
ครับ หลักร้อยก็ทันได้หลุด
แต่ว่าบ้านได้คันบ่ค่ะนี่
ครับผมยังยังยังบ่ทันได้ที่ว่าอ่า
เน้น
เน้นตัวไหนจังซี่นะครับ
สูตรเต็ม
แต่ว่าเบิ่งเบิ่งตัวนี้กันถ้ามา
สามตัวนี่คือออกสามตัวเลย
แม่นครับผมถ้าถ้ามานี่
ออกตรงหรือออกโต๊ดค่ะ
อ่าตอนมันเข้ามานั่น ก็ส่วนมากก็มีตรงมีตรวจนะครับ มีตรงมีตรวจนำ แต่งวดหลังหัน ที่มันออกมาหันกะเข้าตรงหลังงวดที่ว่าหลังหลังถัดไปนั่นก็เข้าโตด
โอ้
ครับผม
คือใน สิบห้าตัวนี้คัดอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับผม
ครับผม
สูตรสามตัว
ถ้าสมมุติว่าเฮา เฮาย่างบนคือย่างสมมุติว่าเด่นบนนี่คือเฮาได้เม็ดหนึงคือ ได้หกเนาะเด่นบนหกเม็ดเดียวจังซี่ คันเฮามีตัวเด็ดๆนี่นี่ภายในภายใน ห้าสี่สามสองหนึ่งนี่
อืม
คือเฮามักตัวไหน
อืม
ที่ในในตัวเฮาบางเฮามาจับใส่หก แล้วเอา แล้วเอาหลักร้อยนี่สามตัวนี่คือเข้าไปมันจะได้อยู่สามคู่เน้นๆจะได้อยู่สามคู่เน้นๆแล้วเฮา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 สิได้เลยสมมุติว่าเฮาเฮามักเฮามักสองบ่
โอ้
เฮาก็เลี่ยงใส่เลยมักสองสองมีอะไรมั่งมีหกสองนี่หกสองนี่ เฮาก็เลี่ยงเลยมีเก้าเก้าหกสอง
ครับ
ศูนย์หกสองแล้วก็หนึ่งหกสอง
อืม
เอาตัวนี้ขึ้นนั่น ตัวที่ครับ
เอา เอา
ตัวที่ตัวที่
เอาชัวร์ๆก่อนนะครับ
ที่ เลขสองเนาะ
คือที่มาสามตัวสามงวดติดนะครับผม เซียนรุต
ว่าอยากให้วงกลมตัวเน้นให้นำแหน่เด้ออันเลขสามตัว
เลขสามตัวนี่เนาะ
ครับ
ผมเอาตัวที่เซียนรุตเน้น
ครับผม เอาตัวที่คิดว่าชอบเนาะ
ชอบครับตัวที่เซียนรุตชอบที่สุดเลยครับ
ครับ
ตัวชอบนี่ ให้ไป หกสองเนาะบน
อ่าวงกลมเลยครับผม
อ่าบน
เอาปากกาแดง
ปากกาแดงก็ได้ครับ
ปากกาแดงวงกลมครับผม
สองเนาะ ตอน รอบที่แล้วมันมันก็อยู่ระหว่าง สี่กับห้านั่นแหละแต่ว่ารอบพอมันมันมันเดินมาดูเนาะเอาเอาหกสอง อ่า หกสองกับหกสี่นี่ อ่ะเอาสองตัวเนี่ยเนาะหกสองกับหกสี่เนาะ
แล้ว แล้วสามตัวเน้นตัวไหนครับผม
สามตัวนี่ก็ให้ให้ติดเก้าหกสอง
ครับวงกลมเลยครับ
เอ่อติดเก้าหกสอง นี่ให้เดือนตัวนี้ หกสอง ประมาณนี้ หกหกสี่นี่ก็ก็คือกันถ้ามากะกันเฮามักเฮามักหกสี่เฮากะเอาไปใส่ได้คือกันแต่ว่าให้ให้ให้ติดตัวนี้ไว้หกสองไว้เนาะ
อืม อ่ะมาเลยครับอ่ะเดี๋ยวดูซูมดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะฮะ
เพราะว่า หกหกสี่มันก็เดินมาแล้วเนาะมันก็น่าจะเป็นเลข อ่าจากเจ็ดอาจจะเป็นสองเป็นหนึ่งไปจังซั่น
ครับผม
ครับผมอ่า ถ้าหลักหน่วยมันมาเจ็ดจังซี่มันก็ต้องคือมันก็ต้องเดิน
อื
มันต้องเปลี่ยน
ม
ต้องเปลี่ยนไปเป็น หนึ่งสองสามประมาณนี้
คือสามตัวนี้ ไม่ต้องกลับด้วยไหมครับ
อ่าสามตัวนี่ คือเฮามักตัวไหนถ้าถ้าเฮาอยากเล่นตัวเดียว
ครับ
เฮาเฮาก็ต้องยิงไปได้หกประตูถ้าเฮาบ่อยากโดดเนาะ
อื
ให้เลือกเอา
ให้เลือกเอาครับผม
มให้เลือกเอา
หรือไม่ก็หาเลขแม่นๆหลักร้อยมา
ถ้า อ่าถ้าผู้มักรัฐไอ้จับของรัฐบาลนี่ก็ ให้ให้ เบิ่งได้จับได้ คือมักตัวไหนในนี่
ครับ อืม
แต่คิดว่าคิดว่าตัวนี้น่านะถ้าเดินดีคือเก่านะ
ครับ
ถ้าเดินมาเพราะว่าสูตรมันเดินมาตลอด คือหกเม็ดเดียว
หกเม็ดเดียว
ครับล่างนี่คือแปด บนคือหกล่างคือแปด
วิ่งใช่ไหมครับสำหรับสายวิ่ง
ครับ ตัวนี้ แต่ตัวนี้เนี่ยแปดเจ็ดแปดหกนี่
คือล่างเหรอครับ
ล่างครับผมแปดเจ็ดแปดหกในล่าง
อืม
แปดเจ็ดแปดหกนี่ ล่างแต่ว่า ให้ตัวร่องเนาะนี่เนาะมันมีตัวร่องตัวนึง
ครับ
ตัวร่อง
สิบงวดเนาะค่ะ
ครับผมสิบหนวดครับผมได้ครับสิบหนวดถึงเลย
ตัวเน้นของเซียนรุตก็คือตัวที่วงกลมปากกาสีแดงนะครับผมเอฟซี
กับของชาวบ้านเข้าเนี่ยแหละแต่ว่าก็เปิดตัวครั้งแรกเนาะก็
ค่ะ
อ่าอยาก
ครับ
ถือว่าโชคดีทางช่องได้มาพ้อเนาะค่ะ
ครับผมอยาก ครับผมอยาก
ครับผม
เซียนรุตค่ะ
เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ครับผมครับ
ครับเป็นแนวทาง
ครับผม
สุภูสุคนครับเป็น
เนาะเซียนรุตเนาะ
เขียนเบอร์โทรลงนำแหน่
แนวทางครับผม
ค่ะ
ครับสอบถามได้ครับผมสอบถามได้
เด้อค่ะ
อืมสอบถามได้นะครับผม
ครับแบ่งปันครับแบ่งปัน เออ
ใครมีสูตรดี
ครับผมแม่งครับเดี๋ยวครบยินดีครับผมแบ่งปันครับ
เจ็ดหกนั่นตัวเน้นบ่ค่ะ
ตัวนี้ให้ติดร่องไว้ครับผมตัวร่องครับผม
ๆตัวรองตัวรอง
อืม
แต่ว่าก็
เจ็ดหกนี่นะ
ครับแต่ว่าถ้าให้อยากให้ชอบเนาะ
อืม
คือผมชอบตัวนี้เนาะ ว่าหันมันมันมันลางมาเป็นเดือนเก่าหนึ่งเนาะก็เอาเอาตัวนี้ไปเทียท่ามันมันมันครบรอบของมันที่เราตัวนี้เนาะ
ตัวชอบเลยเป็นบ่ค่ะนี่
ครับตัวชอบ คือแปดหก
อืมตัวชอบคือแปดหก
ล่างนะครับผมแปดหกตัวชอบเซียนรุต
แม่นครับผม
นี่ก็เป็นแนวทางของเซียนรุตนะครับผมตัวที่เซียนรุตเน้นก็คือตัวที่
แนวทางของเซียนรุตนะครับผมอันนี้ก็เปิดตัวครั้งแรกเลยนะครับผมครับทางช่องก็ได้มีโอกาสได้มาทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับกับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ